สวัสดีครับ กับผมนายนนทวัฒน์ นนทรครับครูกศนตำบลทุ่งพานะครับ วันนี้ได้รับเกียรติมาสัมภาษณ์นะครับ ท่านผู้ช่วยปัญญวัฒน์ปลื้มวงศ์นะครับ ผู้ประสบความสำเร็จจากโครงการดิจิทัลชุมชนกศนตำบลทุ่งพระนะครับ ก่อนอื่นก็ขอให้ท่านผู้ช่วยปัญญวัฒน์แนะนำตัวสักเล็กน้อยก่อนครับ
สวัสดีครับผมชื่อนะครับนายบัญญวัฒน์ปลื้มวงศ์นะครับเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ หมู่ที่ 3ตำบลทุ่งพระและเป็นผู้ประกอบการนะครับโอท็อปนะครับ ในนามของกลุ่มสมาชีพนะครับทอผ้าพื้นเมืองบ้านห้องขี้ตมนะครับ
ครับผมท่านผู้ช่วยบัญญวัฒน์ครับ ท่านผู้ช่วยรู้จักช่องทางในการทำกิจกรรมดิจิทัลโครงการดิจิทัลชุมชนนี้มาจากไหนครับ
รู้จักทางอบรมโครงการดิจิตอลนะครับ ทางคณะครูกศนนะครับตำบลทุ่งพระนะครับ
ครับผมแล้วในระหว่างที่อบรมโครงการดิจิทัลชุมชนเนี่ยท่านผู้ช่วยนะครับมีความรู้สึกอย่างไรครับ
รู้สึกว่านะครับเป็นการเปิดโอกาสนะครับ เปิดตลาดนะครับ ในการสร้างเพจออนไลน์นะครับสินค้านะครับของชุมชนนะครับ ที่จะสามารถต่อยอดนะครับ แล้วก็เปิดการตลาดนะครับ สู่ตลาดออนไลน์นะครับ เพิ่มยอดขายนะครับ ให้กับชุมชนของเราครับบ้านขี้ตมครับ
ครับผมครับท่านผู้ช่วยแล้วหลังจากที่ท่านผู้ช่วยได้อบรมแล้วนะครับ ท่านผู้ช่วยสามารถนำสิ่งที่ได้อบรมเนี่ยมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างครับ
แน่นอนครับเรามีเพจแล้วนะครับ เราเอามาต่อยอดนะครับ จากที่มีแค่ผ้าพันคอในชุมชนนะครับ เราก็ต่อยอดนะครับแปรรูปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านะครับ เป็นผ้าขาวม้านะครับเป็นตุ๊กตานะครับนี่ครับตุ๊กตานะครับพวงกุญแจนะครับพวงกุญแจด้วยนะครับพวงกุญแจนะครับนี่ครับพวงกุญแจนะครับ
ครับผม
เป็นการต่อยอดพัฒนาสินค้านะครับ ให้หลากหลายแล้วครับ แล้วก็เป็นตัวเลือกให้ลูกค้านะครับ สามารถที่จะนำไปเป็นของฝากนะครับ ของขวัญนะครับ ต้อนรับสู่เทศกาลปีใหม่นะครับของงานเกษียณงานต้อนรับอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับและสุดท้ายนะครับท่านผู้ช่วยครับท่านผู้ช่วยสามารถนำสิ่งที่ได้อบรมเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างครับท่านผู้ช่วยครับ
แน่นอนครับมีสินค้าแล้วครับ ชาวบ้านเกิดรายได้นะครับรายได้เสริมนะครับ เพื่อที่จะไปส่งเสริมอาชีพนะครับของตนเองนะครับ มีรายได้นะครับจากการทอผ้านะครับ จากการทำกระเป๋านะครับ ต่อยอดนะครับสินค้านะครับก่อให้เกิดนะครับรายได้ในชุมชนหมุนเวียนครับ จากที่ชาวบ้านทำการเกษตรอย่างเดียวก็มีอาชีพทอผ้าแล้วก็เย็บกระเป๋านะครับทำตุ๊กตาอย่างนี้นะครับก่อให้เกิดรายได้เพิ่มเติมสู่ รายได้ เสริม ที่ให้ชุมชนนะครับ ได้ยั่งยืนนะครับ มีรายได้ครับที่จะจุนเจือในครอบครัวครั้งหนึ่งต่อ
ครับผมครับสำหรับวันนี้นะครับ ทางกศน อำเภอตำบลคอนสะตำบลทุ่งพระนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ช่วยปัญจวัฒน์ปลื้มวงศ์นะครับ ที่ได้ให้เกียรตินะครับมา นะเสียสละเวลานะครับ ให้สัมภาษณ์ให้กับพวกเราทางกศนตำบลทุ่งพระนะครับ ทางกศนตำบลทุ่งพระก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับ